เอา อย่าบีบแบตมันสิเหมิด เอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิแตก มาดาแน่แตกแล้ว แตกซ้ำ กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ แซ่บบ่
ไปอาบน้ำให้แน่ไปอาบน้ำให้แน่ปะ
เป็นหยัง
เยียบ
เผ็ดบ่
เป็ด
เผ็ดแฮงบ่
ไปแหง
เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอาอย่าทุบอย่าทุบ
กินน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
กินน้ำแกง
น้ำแกงอิหยัง บ่กิน
อาเดี๋ยวบ่กิน
ขี้เดียด
กินกิน กินให้เยอะๆ
บ่กินบ่กิน เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
น้ำเย็นนะเป็ดเจ๊ไว้น้ำเย็นแต่ได้
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกินใช่ไหม
น้ำแกงน้ำแกงน้ำแกงให้เจ๊
กดไลค์ให้น้องมาดาในเร็ว
บอกกดไลค์ให้น้องมาดาด้วย
<laughs> เย็น
เย็น
เย็นสบายไหม
เปล่า